ยโสธรเมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน ม่อนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการผู้ว่ายโสธรพบประชาชน สื่อสารให้ความรู้สร้างสุขสู่ชาวยโสธร โดยนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับ รายการผู้ว่ายโสธรพบประชาชน โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรวันนี้ก็เป็นการบันทึกเทปในวันพฤหัสบดีที่ 11 สิงหาคม 2565 จะนำไปเผยแพร่ทุกวันศุกร์และวันอาทิตย์ทางสวทยโสธรเวลา 9:15 น.ถึง 9:30 น.ทางเพจและ YouTube สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรเครือข่ายวิทยุหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านเสียงตามสายผลิตโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรนะครับวันนี้ก็คงจะมีประมาณ 6 เรื่องด้วยกันนะครับก็เรื่องแรกนะครับขอเริ่มด้วยเรื่องของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหาคมโดยที่จังหวัดยโสธรได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 นะครับโดยในวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2565 ก็จะเริ่มการจัดงานที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดยโสธรนะครับเวลา 7 นาฬิกามีพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระภิกษุสงฆ์สามเณรรับบิณฑบาต 91 รูปณบริเวณด้านศาลากลางจังหวัดยโสธรนะครับจากนั้นเวลา 8:30 น.จะมีพิธีทางศาสนามหามงคล 5 ศาสนาประกอบด้วยศาสนาพุทธมีพระสงฆ์ 10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลศาสนาอิสลามผู้นำศาสนาอิสลามประกอบพิธีดุอาขอพรศาสนาคริสต์ผู้นำศาสนาคริสต์ประกอบพิธีอธิษฐานภาวนาขอพรศาสนาพราหมณ์ฮินดูผู้นำศาสนาสวดถวายพระพรและศาสนาซิกศาสนาจารย์สวดเอาดาสขอพรจากพระศาสนานะครับเวลา 10 นาฬิกากิจกรรมจิตอาสาพัฒนาการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาณบริเวณหนองน้ำสาธารณประโยชน์บ้านบากหมู่ที่ 11 ตำบลสำราญอำเภอเมืองยโสธรแล้วก็เวลา 18 นาฬิกาพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลณหอประชุมวิถีอีสานศาลากลางจังหวัดยโสธรนอกจากนั้นก็ยังขอเชิญหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์พร้อมเครื่องราชสักการะและสถานที่ลงนามถวายพระพรรวมทั้งลงนามถวายพระพรผ่านทางเว็บไซต์จังหวัดยโสธรตลอดเดือนสิงหาคม ส่วนตามอาคารของหน่วยงานราชการประดับธงชาติธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพร้อมประดับผ้าระบายสีฟ้าร่วมกับผ้าระบายสีขาวส่วนภาคเอกชนและบ้านเรือนของประชาชนก็ประดับตามความเหมาะสมตลอดเดือนสิงหาคมรวมทั้งร่วมใจกันทำความดีทำกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลได้ตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะครับเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องที่เพิ่งผ่านไปเมื่อวานนี้เองนะครับก็คือเป็นกิจกรรมงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านวันที่10สิงหาคมโดยกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศให้วันที่10สิงหาคมของทุกปีนั้นเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานกำเนิดสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านเมื่อประมาณ130 ปีที่แล้วนะครับโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นตำแหน่งที่อยู่คู่กับระบบการปกครองของสังคมไทยมาอย่างยาวนานมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจของกระทรวงมหาดไทยเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการนำนโยบายของรัฐบาลของกระทรวงมหาดไทยไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่เพื่อให้เกิดการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งจากฐานรากลดปัญหาความเหลื่อมล้ำนำไปสู่การเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในทุกภาคส่วนรวมทั้งหน้าที่ในการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติงานให้แก่ทุกหน่วยงานอันเป็นกลไกหลักในการบูรณาการการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนขจัดความยากจนพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนการปลุกจิตสำนึกร่วมของความเป็นคนมหาดไทยเพื่อดำรงไว้ซึ่งปณิธานบำบัดทุกข์บำรุงสุขและร่วมมือกันต่อสู้กับสถานการณ์โควิด -19 ด้วยความเสียสละอย่างเข้มแข็งเพื่อรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยและการดำเนินชีวิตโดยปกติสุขของพี่น้องประชาชนนะครับโดยอำเภอทั้ง9อำเภอก็ได้จัดงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ทำงานด้วยความเสียสละเพื่อชุมชนและประเทศชาติพร้อมมอบรางวัลยอดเยี่ยมประจำปี 2565 ให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับเรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องกิจกรรมที่จะเชิญชวนไปชมงานก็คือกรมการพัฒนาชุมชนนั้นได้จัดงานโอท็อปศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีภายใต้แนวคิดผ้าทอไทยสายใยแห่งพระเมตตาสร้างอาชีพปวงประชาอย่างยั่งยืนในระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 20 สิงหาคม 2565 ที่อาคาร Challenger 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มีต่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีรวมทั้งเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ซึ่งถือเป็นโครงการสำคัญที่สามารถช่วยกระจายรายได้ให้แก่เศรษฐกิจชุมชนฐานรากให้มีความเข้มแข็งโดยภายในงานได้คัดสรรสินค้าโอท็อปที่หลากหลายจากผู้ประกอบการกว่า 2,000 รายมาจัดแสดงเช่นโซนศิลปินโอท็อปโซนผ้าไทยใส่ให้สนุกโซนตลาดกลางเส้นไหมและเส้นใย ธรรมชาติ การจัดแสดงการจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และหน่วยงานภาคีการจำหน่ายสินค้าโอท็อป 5 ประเภท โอท็อปชวนชิม ตลอดจนกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย จังหวัดยโสธรก็ได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธรได้นำผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปนำสินค้าโอท็อป 3-5 ดาวไปร่วมจำหน่ายด้วย ทั้งประเภทเครื่องแต่งกายอาหารของใช้ได้แก่ผ้าไหม ผ้าฝ้ายหมอนขิดเครื่องประดับเครื่องจักสานกระติบข้าวปลาส้ม ข้าวอินทรีย์น้ำพริกเป็นต้นนะครับจำนวนประมาณ 30 บูธด้วยกัน จึงขอเรียนเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้ไปเที่ยวงานโอท็อปศิลปาชีพ ประทีปไทยโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมี ระหว่างวันที่ 12-20 สิงหาคม 2565 รวม 9 วันครับ ที่อาคาร Challenger 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ เรื่องที่ 4 ครับ ก็จะเป็นเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ขออนุญาตได้โปรยเรื่องไว้ก่อนนะครับ ก็คือว่าเรายังไม่ได้เปิดให้มีการลงทะเบียนนะครับแต่ว่ากรมบัญชีกลางนะครับภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังก็ได้ชี้แจงเรื่องการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ว่าขณะนี้กระทรวงการคลังก็อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อม และจะประกาศให้ประชาชนทราบอีกครั้งว่าจะเริ่มเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ อย่างไรก็ตามครับ หากเปิดให้ลงทะเบียนก็จะมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยรับลงทะเบียนได้แก่สำนักงานคลังจังหวัดทั้ง 76 จังหวัด ธนาคารออมสินทุกสาขา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ทุกสาขา ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร 50 เขตสำนักงานเมืองพัทยานะครับสำหรับหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับว่าผู้มีบัตรอยู่แล้วต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่ผู้ที่เคยมีบัตรสวัสดิการลงทะเบียนรอบใหม่ไม่ผ่านดำเนินการอย่างไรผู้ไม่เคยมีบัตรดำเนินการอย่างไรผมก็ขออนุญาตได้นำเรียนในครั้งต่อๆไปเพื่อที่จะให้หลักเกณฑ์ต่างๆได้นิ่งเสียก่อนนะครับจะขออนุญาตจะประชาสัมพันธ์ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับเรื่องที่5นะครับก็จะเป็นเรื่องโครงการดีๆของกระทรวงพาณิชย์นะครับก็คือการออกหน่วย Mobile Unit สินค้าลดค่าครองชีพของประชาชนตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนปี 2565 นะครับโดยจังหวัดยโสธรครับร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธรได้กำหนดจัดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนปี 2565 งวดที่ 1 ภายใต้ชื่อพาณิชย์ลดราคาโมบายทั่วไทยล็อต 20 ภูมิภาคจังหวัดยโสธรเพื่อนำสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพราคาประหยัดและสินค้าอุปโภคบริโภคไปจำหน่ายที่หมู่บ้านพี่น้องประชาชนเช่นเนื้อหมูไก่น่องติดสะโพกไข่ไก่น้ำตาลทรายและสินค้าในชีวิตประจำวันจำนวนไม่น้อยกว่า 50 รายการและจำหน่ายราคาที่ต่ำกว่าราคาจำหน่ายปกติ 20-40% รวมทั้งมีสินค้าบางรายการลดราคาถึง 50% ด้วยนะครับโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธรกำหนดจุดจำหน่ายในพื้นที่ทั้ง 9 อำเภอของจังหวัดยโสธรวันละ 8 จุดจำหน่ายระยะเวลาดำเนินการทั้งสิ้น 60 วันรวมทั้งสิ้น 480 จุดจำหน่ายนะครับซึ่งคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้นะครับในรายละเอียดผมก็จะได้มานำเรียนต่อไปนะครับเรื่องที่ 6 นะครับก็จะนำเรียนเกี่ยวกับจังหวัดยโสธรได้ดำเนินการในการชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 นะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาครับกระผมก็ได้ชี้แจงต่อคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ของวุฒิสภานะครับทางระบบออนไลน์ซึ่งในส่วนของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 มีทั้งหมด 4 จังหวัดนะครับก็คือจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดยโสธรนะครับในส่วนของงบประมาณจังหวัดของเรานะครับก็เรียนว่าก็ได้นำเรียนคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาไปว่าในส่วนจังหวัดยโสธรเรานั้นได้กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาจังหวัดไว้ว่าเป็นยโสธรเมืองเกษตรอินทรีย์เมืองแห่งวิถีอีสานนะครับเรามีตัวชี้วัดตามแผนพัฒนาจังหวัดของเรานั้นเป็นเป้าหมายการพัฒนาก็คือ 2 ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า GPP เพิ่มขึ้น2% ต่อปีนะครับ แล้วก็ประการที่ 2 คือประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพิ่มขึ้นโดยมีประเด็นการพัฒนาจังหวัด 4 ประเด็นนะครับก็คือประเด็นที่ 1 การส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ครบวงจรและได้มาตรฐานประเด็นที่ 2 ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นวัฒนธรรมประเพณีการค้าการท่องเที่ยวประเด็นที่ 3 ยกระดับคุณภาพชีวิตเสริมสร้างความเข้มแข็งและความมั่นคงของครอบครัวชุมชนและสังคม ประเด็นที่ 4 อนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งนี้จังหวัดมีจุดเน้นทางยุทธศาสตร์ได้แก่เมืองเกษตรอินทรีย์เมืองท่องเที่ยวและเมืองวิถีอีสานโดยภาพรวมนะครับปีนี้จังหวัดก็จะมียอดดำเนินการนะครับก็อยู่ที่ประมาณ234 ล้านนะครับโดยประมาณนะครับซึ่งก็ในตรงนี้ก็ผ่านคณะกรรมการคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาไปแล้วนะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยนะครับผมก็จะได้นำเรียนในรายละเอียดนะครับของโครงการต่างๆของงบประมาณปี 2566 ต่อไปนะครับเรื่องสุดท้ายจริงๆก็คือเป็นเรื่องที่ฝากทุกครั้งนะครับในการจัดรายการก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดยโสธรปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 จนถึงวันที่ 10 สิงหาคมนะครับผู้ติดเชื้อโควิดสะสม RT-PCR 13,772 ATK 57,109 ผู้เสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้ก็ 114 ราย ผลการฉีดวัคซีนรวม 4 เข็มก็ 171,715 โดสนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ก็เกิดเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มช่วงอายุ สามารถติดต่อขอรับการฉีดวัคซีนได้ที่สถานพยาบาลรพสตใกล้บ้านนะครับ หรือโทรศัพท์ 0648586983 นะครับ ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA นะครับ นอกจากนั้นครับ เรื่องของโรคฝีดาษลิงนะครับ หรือ Monkeypox นะครับประเทศไทยพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงแล้ว 4 รายนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ทุกท่านก็คงไม่ต้องกังวลใจไปมาก เพราะว่าผู้ป่วยฝีดาษลิงนั้นก็จะติดต่อกันยากนะครับ นอกจากจะสัมผัสกันใกล้ชิดนะครับ ตอนนี้ก็ทางรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ดำเนินการเฝ้าระวังอยู่นะครับ ถ้าหากท่านมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร 064-858-6983 เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้รายการผู้ว่ายโสธรพบประชาชนก็หมดเวลานะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ